สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้เพจคนวาสนาหน่อย สิมาทักทายยามมื้อเช้าเด้อครับเด้อ พร้อมข้าวจี่หอมๆ ฝนตกรินมาสองมื้อแล้วครับ ไปยากมายากลำบากครับ บ่มีเวียก ได้บรรยากาศมานั่งจี่ข้าวครับ ความสุขคนเฮามันบ่จำเป็นต้องมีสังคมเลิศหรูไฮโซหรอกครับ อยู่แบบบ้านๆ นอก มีหยังก็กินไปครับ กับข้าวอีสานแบบบ้านๆ ส่ำนี้ก็มีความสุขแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย อย่าสิไปดิ้นรนหลายเถาะ ดิ้นรนได้ก็ ผลสุดท้ายก็ตายกันหมดซุคนคือเก่า คันมีชีวิตอยู่ก็พยายามหาความสุขใส่เจ้าของไว้ อย่าสิไปอิจฉาคนอื่น อย่าสิไปเครียดให้คนอื่นเด้อครับเด้อ ทำความชั่วให้น้อยๆ ทำความดีให้มากๆ อยู่ตามประสาดีที่สุดครับ จี่ข้าวปั้นบักใหญ่นี่ โอ้ย กินแล้วคาบเช้าเลยเด้ครับนี่ ข้าวเที่ยงจักสิอยากบ่ มันปั้นใหญ่แฮง จี่ธรรมดาบ้านๆ ล่ะครับ บ่ได้ใส่ไข่ บ่ได้ใส่ไข่ บ่ได้ใส่น้ำอ้อย คือบุญข้าวจี่เลยครับ จี่กินซื่อๆ จี่กินเล่นนี่ครับ นี่พลิกไปพลิกมาเรื่อย ถ้าอันนี้เพิ่นก็ใส่ไข่ ถ้าบุญข้าวจี่เพิ่นจี่แล้วเพิ่นก็ไปทาไข่ ใส่น้ำอ้อยนำ แต่ว่าผมจี่แบบใส่แต่เกลือครับ ใส่แต่เกลือแบบบ้านๆ ครับ ใส่แต่เกลือแบบบ้านๆ แต่กินร้อนๆ มันก็แซ่บอยู่เด้ครับ ใส่แต่เกลือก็ได้ จี่แล้วกินเลย อย่าเอาไปเอาไว้ ถ้าเอาไว้ใส่ตู้ไว้โดนๆ แล้วมันก็บ่แซ่บแล้วครับ มันแข็ง หยำบ่แหลก ผู้บ่มีแข้วแหน่ก็หยำบ่ได้ แข็งแฮงอีหลีเลยครับ ถ้าเอาไว้โดน ถ้าร้อนๆ กินเลยนี่ แซ่บอยู่ครับ อ่อนดี ตำแจ่วขึ้นแซ่บๆ ดีข้าวจี่ไปจ้ำ เปะเปะ มันก็แซ่บตั๊วบัด สมัยเป็นเด็กน้อยได้ข้าวจี่ปั้นหนึ่งนี่ก็ย่างอ้อมบ้านเรียบร้อยแล้วครับ จักขี้มูกขี้ดัง ได้ข้าวจี่ปั้นเดียว แล่นเข้าในบ้านบ่อยากฮอดข้าว ได้แต่เล่น ม่วนนำแต่เล่น ซุมื้อนี้ข้าวจี่ก็ฮอดบ่อยาก เพิ่นเป็นบ่าวเป็นสาวมา เพิ่นเข้ากรุงเทพฯ กรุงไทย เพิ่นเป็นไฮโซ <laughs> ส่ำนี้ล่ะครับ เพจคนวาสนาหน่อยมาทักทาย ขอบคุณเด้อครับเด้อ ผู้ติดตามที่รับชม ขอบคุณครับผม